หนมเปี๊ยะขึ้นมานี่ หนมเปี๊ยะมานี่เลยหนมเปี๊ยะไปต่อแถวกะละแมทางนู้นเลย ตรงถ่ายวิดีโอด้วย
ครับ อ่ะ ถ่ายไว้แล้วกันอัดไว้แล้วอัดไว้แล้วเริ่มถ่ายเลยถือกล้องถ่าย
ถ่ายได้เลยใช่ไหม ก็ต้องไปข้างหน้าสิ คู่หน่อยคู่หน่อย
ยา
เฮ้ยไม่มีใครโฮเลยแล้ว เข้าทางนู้นใช่ไหม โอ้โหโดนกั้นแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ไหนไหนหนมเปี๊ยะอยู่ไหนหนมเปี๊ยะหนมเปี๊ยะยืนคู่กันหน่อยแล้วหนมเปี๊ยะแล้ว เอ้หนมเปี๊ยะแล้ว วิดีโอนะเดี๋ยวไปออกแชร์โทรทัศน์ทั่วเลยนะ
เดี๋ยวลง YouTube
เดี๋ยวลง YouTube เลย
ที่บ้านมีแต่ช่อง 7นะ
โต้งจะถือหนมเปี๊ยะให้หลานเขา
วางรถเลยเด้อข้างหลังอ่ะ
แกโทรหน่อยดิ อย่าเอาขันมากมา แกโทร
ไม่หิ้วเลยอ่ะโอ้โห
เอาไหมเอาไหมเอาไหมแต่เอาไหมไม่ได้ยิน
จะเอากี่โหจะเอากี่โห
เอาเอง หิว
หิว เรารู้จักกันด้วยเหรอ
พี่น้อย อะไรเนี่ย เจ้าสาววะเจ้าสาววะ
บ้านดองก็อยู่นี่
อ๋อ
เอาที่วัดดองเหรอ
เอาไหม เอาโหไป
อ้าวยังไงเร็ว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 ฝนมาแล้ว
เอา
เขารอเลิก
บอกให้เตรียมได้เลยยังไม่ได้เวลา
9:09 เปล่า
กี่โมงแล้วน่ะ 9:19
โอ้ 9:07
เอาอีก2 นาทีแอนโทไปเอง แอนโท แอนโท หาโทรหาแล้วสิ
ไม่ขามาครบทีม
ฝนตกแล้วแล้ว แอนโทเอ็ก ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ต้องรักษาให้กินบ้านเรา
โอ้ไม่มีเสียงเลยต้องใส่น้ำไม่ดีเนาะ
น้ำไม่มีน้ำ
น้ำอ่ะ
คอแห้งคอแห้งคอแห้ง
น้ำ
ประตู ไม่รู้สิดูเอาสิ
มีข้างบนอีก6ครับ
หกประตู
น้องกินน้ำก่อนน้อง
ถ้ามีกล้องกล่องไม่ใส่ซองก็ได้
นี่แหละ
ต้องใส่ซองก็ได้ใช่ไหม
ไม่เอาสีไปแรกพี่น้อย พี่น้อย
ที่แรกเหลือมาไว้พอ
ใช่ใช่
9:08
แก่ลำไยค่ะแก่ลำไยเขาเลย
ใช่ใช่ถูกทุกคนมา
มาแก่ไปให้เนี่ยลำไยแล้ว
เขาไม่ได้เอาลำไย
อันนี้ นี่ยิ่งสแกใหญ่เลยกำลังจะเก็บ
น้ำหนักเยอะ
จะเก็บ มันใส่กระเป๋านี่มาด้วยเห็นไหมนะเต็มกระเป๋าเลยกระเป๋ามากมายเห็นไหม
น้ำเปล่า
พกนมมาด้วย
เอาเร็วๆหน่อยเดี๋ยวเจ้าบ่าวหายนะ
เดี๋ยวเจ้าบ่าวหายเจ้าบ่าวนั่งอยู่บ้านโน่น
เจ้าบ่าวไปอยู่กับเขาแล้วอ่ะ
เขาเอาไปแอบกันไว้แล้ว
เจ้าบ่าวไวเป็น เข้าไปแล้ว
ยังไงกูเอาตัวรอดก่อนละ ฮะบัง
ไม่เอาก็
บัง
ไก่จะบินแล้วนะ
ไม่เอาขนมกลับบ้านนะไปแบ่งกันเด้อเงินทองกันนะแบ่งกันเด้อ
ฮะ ไม่เจ้าบ่าวเขาบอกว่ายังไงเอาตัวรอดก่อนใช่ไหมกลับบ้านก่อนแล้ว โหไปเรื่อยๆ
ชมพูชมพู
ไม่ได้โหนะห้อยห้อยห้อย
นี่มัน10แล้วนะของผมอ่ะ9:10แล้วนะ
ข้าวของเจ้าภาพ
มันเร็วมันเลยเวลาแล้ว9:09อ่ะ อ้าวเร็วเร็วเลยเวลาแล้ว เอาโห คนโหดขาดใจพอดีตาย
เอา อย่าไปใจง่ายนะมันหนักๆไว้หน่อย ถามไถ่ได้ก่อนมาจากไหนอยู่ที่ไหนหรืออะไรสมมติกันก่อน สมมติกันให้มัน เป็นบุคลาธิฐานซะก่อน มันจะแลดูดีขึ้นหน่อย แลดูมีสีสันดีขึ้นหน่อย ถามไถ่กันเป็นการละเล่นกันนะมันรู้อยู่แล้วว่าอยู่ที่ไหนแต่มันสมมติกันขึ้น เพิ่งมาเจอกันนะไม่ใช่ คนบ้านนี่ก็เจอแต่นี่เรามาเจอใหม่ เราก็สมมติกันนะตรงนี้เป็นที่ล่างเท้า ล่างเท้ามีหิน มีจอมกล้วยนี่ให้ ลูกหลานตัวเล็กๆไปใกล้เจ้าสาวนะ
โอ้โหไปเจอด่านนู้นอีก
เป็นพลา
ทิพหายลูกบอลอยู่กับมือ
มันเป็นธรรมเนียมมาตั้งแต่โบราณกาลเลย
เจอตัวใครจุดลูกบอลแล้วนะ
ปู่ย่าตาทวด เขาทำกันมาแล้วก็ทำต่อกันไปผิดหรือถูกอันนี้ไปมีกันติเป็นหลักเป็นแบบแผน มาเชิญ พี่น้องคณะของเจ้าบ่าว เชิญโอ้มาเยอะเหมือนกัน มาเยอะแยะ มาเชิญมาไหนไปเรามาอยู่ไหนมาทางนี้มาทางนี้มาช่วยกันทางนี้ โน่น ไม่เป็นไรเราก็ไป เอา ไหนหลานเจ้าเล็กอยู่ไหน
เอ๊ะนู่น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  เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใจเย็นๆมาเชิญเชิญเชิญ เชิญเลยเชิญเลย ไม่ใช่ไปเลยถึงจังหวัดเลยเราก็เชิญมาที่แกลงจันทร์นี่แหละมาก็มาก็มาเชิญพี่น้อง คณะของเจ้าบ่าวมากันเยอะแยะดีใจด้วย ดีใจด้วยเป็นไร อ้าวอย่าไปขโมยรองเท้ากันนะ อ้าวไปแล้วไอ้คนนั้นไม่เคยมีรองเท้า ไอ้คนนั้นไม่เคยมีรองเท้าของเขา อย่าไปว่ามันไม่เคยมีรองเท้าไอ้คนนั้นปล่อยมัน มาเอาล้างเท้ากันหนูเอา ล้างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เนี่ยซึ่งเป็นประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติ โดยการสดสงเท้านะครับล้างนะ เอาขึ้นไปขึ้นไป เอาได้ทางวันเอาเลยเชิญเลยพี่น้องทั้งหลาย เชิญเชิญขึ้นไป เชิญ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 
เฮ้ยหมูไก่อะขึ้นมาเลยดิหมูไก่อะ
เชิญเชิญ
หมูไก่กลับบ้านก่อน
ไม่กลับไม่ได้หรอกกลับไม่ได้
หมูไก่กลับบ้านก่อน
มาถึงบ้านเราต้องมาให้ถึง
มองกล้องด้วยมองกล้องวิดีโอหน่อย ชูนิ้วด้วยชูนิ้วด้วย
เอาเชิญทุกท่านทุกคนเชิญขึ้นไป เชิญขึ้นไปเป็นผักขนมนมเนย มีประกอบดอกไม้ทุกอย่างนะพร้อมเสร็จสับแสดงว่าสมบูรณ์ ทุกถูกต้องตามพิธีการ
น่ามีกล้องใหญ่มาถ่าย
นั่นแหละเชิญเข้าไปเลย
ไม่ได้เอาเครื่องใหญ่เรามาไม่ติด
โน่นใน เนี่ยใน
ทยอยเข้าไปเลยทยอยเข้าไปเลย
ห้องที่ปฏิบัติการนี่แหละ เอาเชิญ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  เชิญยินดี ดีใจต่อทุกท่านทุกคนนะที่เดินทางมาร่วมกัน
ไปไกลไป
เดินทางมาร่วมกันในกระบวน แต่งหรือกระบวนขันหมากในวันนี้ ดีอกดีใจ เจ้าภาพ ฝ่ายเจ้าสาวก็ดีใจ
หนุ่มเปียหนุ่มเปียตามมาเลยหนุ่มเปียตามมาเลยหนุ่มเปียตามมาเลยหนุ่มเปียเล่นกล้องหน่อยหนุ่มเปียเล่นกล้องหน่อย
รับท่านด้วยความเต็มใจนะ รับท่านด้วยความถูกต้อง รองเท้าเนี่ยของไปมันนะดูดี ดูดีเดี๋ยวจะ บ่นว่ารองเท้าหายอีกดูดีมันหลายคน แต่โดยมากมันจะสวมผิดก็มี มันหลายคนมันสวมผิดก็ว่ากันไม่ได้
พอแล้วมั้งของเราอ่ะ
ไม่ใช่มักง่ายไม่ใช่หวังอยากได้บางคนมัน
อย่าให้เขาถ่าย กี่นาทีแล้วไม่รู้
ถูกก็หุบหน่อย
แน่นแล้วเริ่มแน่น